ในความเงียบของวัดเก่าเสียงกระซิบของผีแม่ย่านาคดังขึ้นท่ามกลางพระสงฆ์ที่ยิ้มแย้มแต่ใจกลับเต็มไปด้วยความลับดำมืดใครจะอยู่รอดเมื่อวิญญาณท้าทายความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้า คืนนี้เราจะพาคุณไปยังวัดเก่าในประเทศไทยที่ซ่อนความลับความโกหกและบาปของพระสงฆ์หลายรูปเรื่องราวของแม่ย่านาควิญญาณสาวผู้โกรธเกรี้ยวและเศร้าจะปรากฏตัวเพื่อเปิดโปงความจริงและท้าทายศีลธรรมของผู้สวมจีวร เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะเห็นจะทำให้คุณขนหัวลุกและตั้งคำถามกับความศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยเชื่อ ในคืนที่ฟ้าครึ้มเมฆดำปกคลุมเหนือวัดเก่าแห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากลิ่นธูปและความชื้นปะปนกันในอากาศพระสงฆ์หลายรูปเดินจงกรมในความมืดแสงเทียนสลัวสะท้อนบนกระเบื้องเก่าแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงคือเสียงกระซิบลึกลับที่ดังจากวิหารเก่าผู้เฒ่าหลายคนเล่าต่อกันมาว่าผีแม่ย่านาคยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่แม้เวลาจะล่วงเลยหลายร้อยปีแล้วก็ตาม คืนนี้ฉันรู้สึกเหมือนมีใครมองเราอยู่พระหนุ่มรูปหนึ่งกระซิบกับเพื่อนของเขามือสั่นเบาๆขณะที่เขาก้าวผ่านประตูไม้เก่าเสียงลมพัดใบไม้กระทบหน้าต่างสร้างความหวาดกลัวโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมวิหารพระสงฆ์หันไปมองแต่ไม่เห็นใครมีเพียงลวดลายเก่าแก่บนผนังที่สะท้อนเงาของพวกเขาอย่างแปลกประหลาด แม่ย่านาคปรากฏตัวอย่างช้าๆจากความมืดร่างสูงเรียวยาวแต่ผมสีดำเงางามและตาของเธอเปล่งประกายความโกรธเธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อเล่นสนุกเธอมาที่นี่เพื่อเปิดโปงความลับของสงฆ์ที่ยิ้มแต่ซ่อนความชั่วร้าย พระสงฆ์พวกเจ้าทำบาปอะไรไว้บ้างเสียงของเธอดังขึ้นในหัวของทุกคนที่อยู่ในวิหารพระหนุ่มถึงกับตัวแข็งสติหลุดลอยไประหว่างความกลัวและความอยากรู้ ทุกก้าวที่แม่ย่านาคเคลื่อนที่ทำให้ธูปบนแท่นบูชาสั่นและร่วงลงบนพื้นเศษธูปกระจายเหมือนรอยทางของเธอไปทั่ววิหารกลิ่นเหล็กและดินเปียกผสมกันจนเหมือนกับเลือดพระสงฆ์บางรูปถึงกับล้มตัวลงร้องไห้พวกเขาไม่กล้าเอ่ยคำตอบต่อสิ่งที่เธอถาม กลางความเงียบเสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมความลับของพวกเจ้าฉันรู้ทุกอย่าง พระหนุ่มบางรูปพยายามยกมือไหว้แต่แม่ย่านาคกลับหัวเราะเย็นเยียบจนกระทั่งแสงเทียนดับลงเองราวกับมีแรงเหนือธรรมชาติแทรกเข้ามาในวัด ทันใดนั้นเสียงประหลาดจากชั้นบนของวิหารดังขึ้นเหมือนใครบางคนเดินก้าวยาวขึ้นบันไดแต่พอพระสงฆ์พยายามปีนขึ้นไปไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยแค่รอยเท้าปรากฏบนฝุ่นเก่าๆเป็นหลักฐานของการมีอยู่ที่ไม่มีใครเข้าใจได้ พระสงฆ์ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านจะอยู่ได้นานแค่ไหนเมื่อเงาของบาปตามติดทุกก้าวเสียงแม่ย่านาคกระซิบอีกครั้งแววตาของเธอเหมือนจะเจาะลึกเข้าไปในจิตใจทุกคนที่อยู่ในวิหาร ในคืนนั้นวัดเก่ากลายเป็นสนามประลองระหว่างวิญญาณและมนุษย์พระสงฆ์ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในวัดและภายในตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้นหมอกบางๆปกคลุมเหนือวัดเก่าพระสงฆ์หลายรูปยังคงสับสนและหวาดกลัวจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงมันอย่างตรงไปตรงมาพวกเขาเดินผ่านลานวัดเสียงกรุงเทพโกรกของลมและนกร้องดังว่ามาจากด้านหลังเหมือนมีใครกำลังติดตามทุกฝีก้าว พระหนุ่มที่เห็นแม่ย่านาคเป็นครั้งแรกยังคงสั่นด้วยความกลัวและความสงสัยเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนมันจริงหรือเราฝันไปเขาพูดกับพระอาวุโสที่ยืนเงียบพระอาวุโสเพียงแค่พยักหน้าอย่างลังเลไม่กล้าเอ่ยคำตอบ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเย็นเยียบอีกครั้งดังขึ้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับอยู่ในหูของทุกคนที่อยู่ใกล้พระสงฆ์ทุกคนหันมองไปรอบๆแต่ไม่พบสิ่งใดเลย แม่ย่านาคไม่ได้ปรากฏตัวทันทีแต่เธอแทรกอยู่ในทุกเสียงทุกเงาทุกสัมผัสของวัดพระสงฆ์บางรูปเริ่มเห็นเงาเคลื่อนไหวตามผนังแม้กระทั่งรอยเท้าเล็กๆบนฝุ่นที่ไม่ควรมีรอย พวกเจ้าเจ้าทำลายคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยมือของตัวเองเสียงของแม่ย่านาคดังขึ้นชัดเจน คราวนี้เหมือนเธอยืนอยู่ตรงกลางลานวัดพระหนุ่มรู้สึกเหมือนลมหายใจของเธอร้อนเผาบนหลังคอ พระสงฆ์บางรูปพยายามปฏิเสธและอ้างว่าเป็นเรื่องของจินตนาการแต่เธอยิ้มเยาะเย้ยราวกับรู้ใจของพวกเขาทุกคนท่านยิ้มแต่หัวใจท่านเต็มไปด้วยความโลภความหลงความเกลียดชังท่านสอนคนอื่นแต่ตัวเองกลับไม่ปฏิบัติ บรรยากาศในวัดเริ่มร้อนขึ้นพระสงฆ์บางรูปเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเรื่องราวของตัวเองที่พวกเขาไม่เคยอยากให้ใครรู้ไม่ว่าจะเป็นการโกงเงินวัดการแอบลักขโมยทรัพย์สินของญาติโยมหรือแม้แต่การละเมิดศีลที่ไม่เคยเปิดเผย เงาของความบาปตามติดทุกก้าวและฉันจะไม่ยอมให้ท่านหนีไปง่ายๆแม่ย่านาคกล่าวขณะที่เธอปรากฏร่างเป็นเงาสีดำคลุมเหนือหลังคาวิหารราวกับความมืดเองมีชีวิต พระหนุ่มรู้สึกว่าตัวเขาและเพื่อนร่วมวัดเริ่มสูญเสียความมั่นคงทางจิตใจเสียงหัวเราะของแม่ย่านาคกลายเป็นดนตรีแห่งความกลัวทุกก้าวเดินบนลานวัดเหมือนเดินผ่านสนามแร่ระเบิดทางจิตวิญญาณ สายตาของพระอาวุโสท้อนความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่หลายชั่วอายุคนเขาอยากอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ทุกคำพูดถูกกลืนหายไปด้วยความมืดและลมที่พัดแรงขึ้นทุกที ท่านคิดว่าการสวมจีวรจะทำให้ท่านบริสุทธิ์แต่จิตใจท่านกลับเน่าเหมือนดินที่ถูกทิ้งให้อบแดดแม่ย่านาคพูดร่างของเธอสั่นไหวเหมือนหมอกลึกลับพลังลึกลับบางอย่างเริ่มดึงดูดธูปเทียนและวัตถุในวัดให้ลอยขึ้นกลางอากาศ พระสงฆ์บางรูปพยายามตั้งสติและท่องมนต์แต่เสียงท่องมนต์กลับกลายเป็นเสียงสะท้อนของบาปในอดีตของพวกเขาเสียงเหล่านั้นเจาะลึกเข้าไปในจิตใจทำให้พวกเขารู้สึกผิดและอับจน คืนนี้ฉันจะเปิดโปงความจริงของท่านทั้งหมดแม่ย่านาคกล่าวเธอก้าวลงจากหลังคาเหมือนเดินบนอากาศไม่มีใครกล้าเข้ามาหยุดยั้ง สายตาของพระหนุ่มจับจ้องไปที่เธอรู้สึกได้ว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทดสอบความกล้าหรือความศรัทธาแต่เป็นการประลองระหว่างวิญญาณและมนุษย์จริงๆเสียงกระซิบของแม่ย่านาคแผ่วเบาแต่ชัดเจนในทุกห้องทุกมุมของวัดทำให้พระสงฆ์บางรูปถึงกับล้มตัวลงร้องไห้ด้วยความกลัวและสำนึกผิด เจ้าคิดว่าพระพุทธศาสนาจะปกป้องท่านแต่เมื่อความจริงปรากฏมันจะไม่มีที่หลบซ่อนเสียงของเธอดังก้องกังวานไปทั่ววัดราวกับทุกอิฐทุกกระเบื้องกำลังสั่นสะเทือนด้วยพลังเหนือธรรมชาติ บรรยากาศรอบๆวัดเริ่มมืดสนิทขึ้นอีกครั้งราวกับคืนกำลังมาเยือนและแม่ย่านาคก็ยังคงเดินท้าทายความศักดิ์สิทธิ์ของสงฆ์ต่อไปไม่มีใครรู้ว่าเธอจะหยุดเมื่อไหร่ ค่ำคืนที่สองเข้ามาอีกครั้งในวัดเก่าลมพัดแรงจนธูปและผ้าไหวเป็นระลอกเสียงสัตว์กลางคืนก้องกังวานราวกับเตือนภัยพระสงฆ์หลายรูปนั่งสวดมนต์ในห้องวิหารแต่อารมณ์ของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความสับสนความรู้สึกว่ามีใครบางคนมองพวกเขาอยู่ทำให้หัวใจเต้นแรง แม่ย่านาคปรากฏตัวชัดเจนขึ้น คราวนี้เธอไม่ได้มาเป็นเงาแต่ยืนอยู่กลางลานวัดร่างสูงเรียวผมยาวดำสนิทลูบไปตามลมและดวงตาที่แดงเรืองของเธอส่องทะลุเข้าหาทุกคนที่อยู่ตรงหน้า คืนนี้ฉันจะเปิดเผยความจริงของท่านทุกอย่างเสียงของเธอดังก้องราวกับสะท้อนอยู่ในอากาศพระหนุ่มที่เห็นแม่ย่านาคครั้งแรกถึงกับลุกขึ้นยกมือไหว้แต่ความหวาดกลัวทำให้เสียงของเขาสั่น ทันใดนั้นเสียงประตูวิหารเปิดปิดเองราวกับมีมือวิเซอร์ดึงพระอาวุโสรูปหนึ่งสั่นด้วยความกลัวแต่ก็พยายามยืนยันว่าเป็นเพียงลมพัดอย่าไปหลงเชื่อมันเป็นเพียงความคิดของพวกเจ้าเขาพูดเสียงสั่น แม่ย่านาคหัวเราะเย็นเยียบท่านยังกล้าปฏิเสธหลังจากทุกสิ่งที่ท่านทำเธอก้าวเข้ามาใกล้พระสงฆ์พระหนุ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่ธรรมดาเสียงหัวใจของเขาเต้นแรงเหมือนกำลังจะหลุดออกจากอก ร่างของแม่ย่านาคเริ่มเปลี่ยนแปลงผิวพรรณขาวซีดเหมือนกระดาษเงาผมคล้ายควันดำพวยพุ่งพุ่งรอบตัวเสียงกระซิบจากอดีตของพระสงฆ์ทุกคนดังขึ้นพร้อมกันการโกงเงินวัดการเอาเปรียบญาติโยมการละเมิดศีลอย่างลับๆทุกคำพูดเหมือนมีพลังทำให้จิตใจสั่นสะท้าน ท่านคิดว่าพระพุทธศาสนาจะปกป้องท่านแต่เมื่อความจริงปรากฏมันไม่มีที่หลบซ่อนเธอกล่าว เสียงนั้นเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของทุกคนพระสงฆ์บางรูปถึงกับล้มตัวลงร้องไห้ด้วยความสำนึกผิด พระหนุ่มเริ่มจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเขาเคยเห็นพระอาวุโสบางรูปโกงเงินบริจาคของวัดหลอกลวงญาติโยมด้วยรอยยิ้มอบอุ่นและยังแอบทำบาปอื่นๆอีกมากมาย ความจริงที่ถูกซ่อนไว้นานเริ่มเปิดเผยภายใต้สายตาของแม่ย่านาค แม่ย่านาคเคลื่อนตัวไปรอบๆวัดรอยเท้าของเธอไม่ทิ้งรอยแต่ทุกก้าวทำให้ธูปและเทียนลอยขึ้นกลางอากาศเสียงหัวเราะของเธอทำให้ทุกคนเกรงพวกเขารู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้ายที่ไม่สามารถตื่นขึ้นได้ เจ้าคิดว่าพระสงฆ์คือผู้บริสุทธิ์แต่ท่านกลับโกหกและหลอกลวงเธอกล่าวพระหนุ่มกลั้นใจถามเสียงเบาทำไมทำไมเธอถึงทำแบบนี้ เพราะความศรัทธาของประชาชนถูกทำลายด้วยมือของท่านและฉันจะไม่ยอมให้ความจริงถูกกลืนไปแม่ย่านาคตอบน้ำตาไหลลงมาจากดวงตาแดงของเธอแต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาของความเศร้าแต่เป็นความโกรธที่ลุกโชน ทุกก้าวที่เธอก้าวเข้าใกล้ทำให้พื้นวิหารสั่นพระสงฆ์บางรูปพยายามหนีแต่ประตูและหน้าต่างถูกปิดเองด้วยแรงเหนือธรรมชาติพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเอง เสียงสะท้อนจากอดีตทำให้ทุกคนหยุดนิ่งพระอาวุโสรูปหนึ่งถึงกับล้มลงกับพื้นพระหนุ่มรู้สึกถึงพลังที่แม่ย่านาคควบคุมอยู่ในวัดเหมือนวิญญาณทั้งหมดรวมตัวกันเพื่อทวงความยุติธรรม คืนนี้ท่านต้องเลือกจะยอมรับความจริงหรือปกป้องความลวงแม่ย่านาคถามเสียงนั้นดังสะท้อนไปทั่ววัดพระสงฆ์ทุกคนเริ่มสั่นด้วยความหวาดกลัวและความสำนึกผิด ความมืดปกคลุมวัดอีกครั้งแสงเทียนสลัวจางลงราวกับว่าพลังแห่งแม่ย่านาคกลืนกินทุกสิ่งทุกคำโกหกทุกบาปทุกความลับที่ถูกเก็บไว้หลายสิบปีเริ่มเผยตัว พระหนุ่มนั่งลงค่อยๆหายใจลึกๆรู้สึกได้ว่าครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการทดสอบแต่เป็นการประลองทางจิตวิญญาณที่ต้องเผชิญหน้ากับอดีตของตนเอง และแม่ย่านาคก็ยังคงยืนอยู่ท่ามกลางเงามืดรอคอยคำตอบจากผู้ที่สวมจีวรทุกคน ค่ำคืนมาถึงอีกครั้งวัดเก่าปกคลุมด้วยความมืดสนิทพระสงฆ์หลายรูปนั่งสวดมนต์แต่หัวใจของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเสียงธูปไหม้และเทียนลุกลามเงาเหมือนชีวิตกำลังสั่นไหว แม่ย่านาคปรากฏตัวในลานวัดร่างของเธอส่องแสงบางๆท่ามกลางหมอกพระหนุ่มที่เคยเห็นเธอมาก่อนถึงกับตัวแข็งเธอไม่ได้ยิ้มอีกต่อไปแต่สายตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและความทุกข์ที่เก็บกดมานานหลายชั่วอายุ ท่านคิดว่าพระสงฆ์คือผู้บริสุทธิ์แต่ความจริงกลับเป็นบาปทั้งมวลเธอกล่าวร่างของแม่ย่านาคเริ่มสั่นไหวเหมือนควันดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นจากพื้นลมเย็นพัดแรงจนธูปลอยกลางอากาศ พระอาวุโสรูปหนึ่งพยายามยกมือไหว้แต่แม่ย่านาคหัวเราะเย็นเยียบท่านยกมือไหว้แต่ใจท่านเต็มไปด้วยโลภะโทสโมหะเสียงนั้นกระแทกเข้ากับหัวใจของทุกคนพระหนุ่มรู้สึกถึงความจริงที่เขาเคยพยายามหลบเลี่ยง ทันใดนั้นพลังเหนือธรรมชาติของแม่ย่านาคเริ่มปรากฏชัดเจนเทียนลอยขึ้นกลางอากาศธูปแตกเป็นฝุ่นสีดำและประตูวิหารเปิดปิดเองอย่างรุนแรงพระสงฆ์ทุกรูปถึงกับตกใจและล้มลงกับพื้น คืนนี้ท่านจะต้องเลือกแม่นาคผู้เสียงของเธอดังก้องไปทั่ววัดพระหนุ่มพยายามตั้งสติแต่ภาพความผิดพลาดในอดีตของพระสงฆ์แต่ละรูปปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาการโกงเงินวัดการล่วงละเมิดศีลการทำร้ายจิตใจญาติโยมการปกปิดความชั่วร้ายของตนเอง พระสงฆ์บางรูปถึงกับร้องไห้แต่อีกหลายรูปกลับพยายามปฏิเสธและต่อสู้กับความจริงแม่ย่านาคเดินเข้าไปใกล้พลังของเธอทำให้พื้นวิหารสั่นสะเทือนเหมือนทุกอิฐทุกกระเบื้องกำลังสั่นไหวด้วยพลังของความยุติธรรม ท่านคิดว่าการสวมจีวรจะทำให้ท่านบริสุทธิ์แต่จิตใจท่านเน่าเหมือนดินที่ถูกทิ้งให้อบแดดเธอกล่าวขณะที่ดวงตาของเธอเปล่งประกายความโกรธและความเจ็บปวด เสียงกระซิบจากอดีตดังขึ้นในหัวของพระสงฆ์ทุกคนทำให้พวกเขารู้สึกถึงบาปที่ฝังอยู่ในจิตใจหลายสิบปีพระหนุ่มเริ่มสำนึกถึงการกระทำของตัวเองแต่พระอาวุโสหลายรูปกลับพยายามหนีพวกเขาพยายามออกจากวิหารแต่ประตูและหน้าต่างปิดล็อกเองราวกับมีมือ invisible ควบคุม แม่ย่านาคยิ้มเยาะเย้ยท่านไม่สามารถหนีจากความจริงไม่ว่าจะพยายามมากเท่าไหร่ร่างของเธอเริ่มลอยขึ้นเหนือพื้นธูปและเทียนทั้งหมดลอยขึ้นราวกับแรงดึงดูดเหนือธรรมชาติพระสงฆ์ทุกคนถึงกับตัวแข็งและหัวใจเต้นแรง ทันใดนั้นเธอก็ปรากฏเงาสีดำล้อมรอบวิหารเสียงหัวเราะของเธอผสมกับเสียงกระซิบแห่งบาปเก่าทำให้บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยความตึงเครียดพระหนุ่มรู้สึกได้ว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทดสอบแต่เป็นสงครามระหว่างความจริงกับความลวง ท่านต้องเลือกยอมรับความจริงหรือสูญเสียทุกสิ่งแม่ย่านาคกล่าวขณะที่ร่างของเธอแผ่พลังราวกับจะกลืนกินวัดทั้งหมดพระสงฆ์ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันจากวิญญาณที่เรียกร้องความยุติธรรม เสียงสวดมนต์ของพระหนุ่มเริ่มสั่นสะเทือนแต่ในความกลัวเขากลับรู้สึกถึงความจริงบางอย่างที่ต้องยอมรับความจริงที่หลายคนพยายามปกปิดมานานหลายสิบปี บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงัดปราศจากการเคลื่อนไหวใดๆนอกจากเงาของแม่ย่านาคที่ลอยเหนือทุกคนราวกับเธอกำลังรอคำตอบจากผู้สวมจีวรทุกรูปว่าจะยอมรับความจริงหรือยังคงปกป้องความลวงต่อไป และคืนค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนแห่งการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพระสงฆ์ทุกคน ความมืดในวัดหนาทึบจนแทบมองไม่เห็นอะไรแสงเทียนสลัวๆส่องเงาแม่ย่านาคที่ลอยอยู่เหนือพื้นราวกับเธอเป็นร่างเหนือธรรมชาติที่ไม่อาจสัมผัสได้พระสงฆ์หลายรูปนั่งตัวแข็งรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักอึ้งเหนือหัว แม่ย่านาคก้าวลงจากเงามืดพร้อมสายตาเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวดคืนนี้ไม่มีใครจะรอดหากยังปฏิเสธความจริงเสียงของเธอดังก้องไปทั่ววิหารเหมือนทุกอิฐทุกกระเบื้องสั่นสะเทือน ทันใดนั้นพระอาวุโสรูปหนึ่งลุกขึ้นอย่างดื้อรั้นเจ้าเป็นเพียงผีเราไม่กลัวแต่เพียงแค่คำพูดนั้นเสียงหัวเราะเย็นเยียบของแม่ย่านาคก็ดังก้องราวกับสะท้อนทุกความโกหกที่ผ่านมาท่านเรียกฉันผีแต่สิ่งที่อยู่ในหัวใจของท่านต่างหากที่เป็นปีศาจ พลังเหนือธรรมชาติของแม่ย่านาคแผ่กระจายไปทั่ววิหารเทียนและธูปลอยกลางอากาศราวกับถูกแรงดึงดูดจากวิญญาณพระสงฆ์หลายรูปถึงกับตัวแข็งและหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ภาพอดีตของพระสงฆ์แต่ละรูปเริ่มปรากฏต่อหน้าต่อตาการโกงเงินบริจาคการละเมิดศีลการทำร้ายจิตใจชาวบ้านทุกความลับที่ซ่อนอยู่ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจนพระหนุ่มนั่งตัวสั่นสำนึกผิดแต่ก็กลัวว่าตัวเองจะไม่รอด แม่ย่านาคก้าวเข้าใกล้พระอาวุโสที่ดื้อรั้นร่างของเธอแผ่พลังจนพื้นวิหารแต่เป็นรอยเสียงหัวเราะของเธอทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดพระอาวุโสถึงกับล้มตัวลงร้องไห้ด้วยความกลัว ท่านคิดว่าการสวมจีวรจะปกป้องท่านแต่ความจริงจะตามท่านไปทุกที่แม่ย่านาคกล่าวเสียงของเธอเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของทุกคนพระสงฆ์บางรูปถึงกับสติหลุดล้มตัวลงกับพื้นร้องไห้และกรีดร้องด้วยความสำนึกผิด ทันใดนั้นเสียงกระซิบจากอดีตดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิมทุกคำพูดเป็นบาปและความผิดที่พวกเขาพยายามปกปิดเจ้าทำลายความศรัทธาของประชาชนเจ้าสมควรได้รับบทเรียนเสียงนั้นดังเข้ามาในหัวพระสงฆ์ทุกคน แม่ย่านาคลายร่างและลอยเหนือพื้นอีกครั้งสายตาเต็มไปด้วยความโกรธและความเศร้าคืนนี้ท่านจะรู้ว่าความยุติธรรมไม่มีวันตายร่างของเธอเริ่มสั่นไหวเหมือนหมอกดำที่เคลื่อนไหวได้เอง พระหนุ่มพยายามยกมือไหว้และขอโทษแต่แม่ย่านาคกลับส่ายหน้ามันไม่เพียงพอท่านต้องเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเองพลังเหนือธรรมชาติทำให้ทุกวัตถุในวิหารลอยขึ้นธูปแตกเทียนดับและฝุ่นสีดำปกคลุมพื้น พระอาวุโสหลายรูปถึงกับล้มทั้งยืนบางรูปหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหยุดทุกคนรู้สึกว่าพวกเขากำลังถูกพลังเหนือธรรมชาติครอบงำพระหนุ่มเห็นภาพบาปเก่าของตัวเองชัดเจนขึ้น และรู้ว่าเขาไม่อาจหนีจากความจริงได้อีกต่อไป แม่ย่านาคก้าวผ่านพระสงฆ์แต่ละรูปเสียงกระซิบและหัวเราะเย็นเยียบเจาะลึกเข้าไปในจิตใจทำให้ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับอดีตของตนเองเป็นครั้งแรกในชีวิต คืนนี้ทุกความลับจะถูกเปิดเผยทุกบาปจะถูกชำระไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ก็ตามแม่ย่านาคกล่าวขณะลอยสูงขึ้นเหนือวิหารราวกับว่าพลังของเธอกำลังกลืนกินทุกสิ่ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงัดก่อนที่จะเกิดระเบิดแห่งความจริงที่พระสงฆ์ทุกคนจะต้องเผชิญ คืนเงียบสงัดปกคลุมวัดเก่าแม้เสียงลมพัดจะเบาลงแต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดพระสงฆ์หลายรูปนั่งสวดมนต์แต่หัวใจเต้นแรงราวกับรอคอยสิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้ แม่ย่านาคปรากฏตัวอีกครั้งคราวนี้เธอไม่ได้ลอยอยู่ไกลแต่ยืนท่ามกลางพระสงฆ์ราวกับสามารถควบคุมทุกสิ่งรอบตัวร่างของเธอส่องแสงนวลซีดแต่สายตาเต็มไปด้วยความโกรธและความเศร้า คืนนี้พวกเจ้าจะได้เห็นความจริงของตัวเองอย่างชัดเจนเธอกล่าว เสียงนั้นก้องกังวานไปทั่ววิหารพระหนุ่มรู้สึกเหมือนลมหายใจของเธอเย็นจนซึมเข้าไปในกระดูก ทันใดนั้นพระอาวุโสรูปหนึ่งถึงกับล้มลงขณะที่ร่างของแม่ย่านาคเริ่มลอยสูงเหนือพื้นธูปและเทียนทุกเล่มลอยขึ้นกลางอากาศราวกับแรงเหนือธรรมชาติกำลังกลืนกินวิหารทั้งหมด แม่ย่านาคยื่นมือไปยังพระสงฆ์แต่ละรูปแต่ละมือสัมผัสเป็นการกระตุ้นให้พวกเขาเห็นภาพอดีตบาปและความลับที่ซ่อนอยู่หลายสิบปีปรากฏต่อหน้าต่อตาพระหนุ่มเห็นภาพอดีตของตนเองชัดเจนการโกงเงินวัดการปกปิดบาปของเพื่อนร่วมวัดการละเมิดศีลที่ไม่เคยเปิดเผย ท่านคิดว่าการสวมจีวรจะทำให้ท่านบริสุทธิ์แต่ทุกคำโกหกทุกความหลอกลวงกำลังกลับมาทวงท่านเสียงแม่ย่านาคเจาะลึกเข้าไปในจิตใจพระสงฆ์หลายรูปถึงกับกรีดร้องด้วยความสำนึกผิด ทันใดนั้นพลังเหนือธรรมชาติของเธอก็พุ่งแรงขึ้นธูปและเทียนแตกกระจายฝุ่นสีดำปกคลุมพื้นวิหารสั่นสะเทือนพระสงฆ์บางรูปถึงกับตัวลอยขึ้นเล็กน้อยด้วยแรงดึงดูดเหนือธรรมชาติ แม่ย่านาคก้าวเข้ามาใกล้พระอาวุโสที่ดื้อรั้นร่างของเธอแผ่พลังจนอากาศรอบตัวสั่นพระอาวุโสถึงกับล้มลงร้องไห้ด้วยความกลัวเธอยื่นมือไปสัมผัสหัวใจของเขาราวกับบังคับให้เขาเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด พระหนุ่มพยายามยกมือไหว้และขอโทษแต่แม่ย่านาคส่ายหน้ามันไม่เพียงพอ ความจริงต้องถูกเปิดเผยไม่ใช่เพียงคำพูดเสียงหัวเราะเย็นเยียบของเธอก้องอยู่ในวิหารราวกับทุกเสียงสะท้อนจากอดีตและความผิดของพระสงฆ์ ทันใดนั้นเสียงกระซิบและภาพอดีตของพระสงฆ์ทุกคนปรากฏชัดเจนขึ้นพระสงฆ์บางรูปถึงกับตัวแข็งล้มลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัวพระหนุ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่บดขยี้ใจราวกับทุกบาปที่เขาเคยทำถูกสะกดเอาไว้ แม่ย่านาคลายร่างและลอยสูงขึ้นเหนือวิหารสายตาเต็มไปด้วยความโกรธและความเศร้าคืนนี้ไม่มีใครจะรอดหากยังปฏิเสธความจริงพลังของเธอกลืนกินทั้งวัดเทียนลอยธูปแตกฝุ่นดำปกคลุมทุกมุม พระหนุ่มเริ่มสวดมนต์แต่เสียงสวดกลับกลายเป็นเสียงสะท้อนความผิดของตัวเองทุกคำที่ออกมาทำให้เขาเห็นความจริงชัดเจนยิ่งขึ้นเขารู้ว่าต้องยอมรับบาปและความลับทั้งหมดมิฉะนั้นจะไม่มีใครรอดพ้นจากพลังของแม่ย่านาค บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงัดก่อนพายุแม่ย่านาคยังคงลอยอยู่เหนือวิหารรอคอยให้พระสงฆ์ทุกคนเลือกระหว่างความจริงกับความลวง ค่ำคืนมืดสนิทปกคลุมวัดเก่าอีกครั้งลมพัดแรงจนเสียงใบไม้กระทบหลังคาดังเป็นจังหวะพระสงฆ์หลายรูปนั่งตัวสั่นอยู่ในวิหารพวกเขารู้สึกถึงความตึงเครียดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เสียงหัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก แม่ย่านาคปรากฏตัวกลางลานวัดคราวนี้ร่างของเธอส่องแสงนวลซีดดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวดพลังเหนือธรรมชาติของเธอทำให้ธูปและเทียนลอยขึ้นกลางอากาศฝุ่นสีดำปกคลุมพื้นวิหารจนแทบมองไม่เห็นอะไร คืนนี้ความลับทุกอย่างจะถูกเปิดเผยเธอกล่าว เสียงนั้นสะท้อนอยู่ในทุกห้องทุกมุมของวัดพระหนุ่มรู้สึกเหมือนทุกอิฐทุกกระเบื้องสั่นสะเทือนด้วยพลังแห่งความยุติธรรม ทันใดนั้นแม่ย่านาคแผ่พลังออกไปทั่ววิหารราวกับทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นเครื่องมือเปิดโปงบาปของพระสงฆ์ทุกภาพความผิดในอดีตปรากฏชัดเจนต่อหน้าต่อตาการโกงเงินบริจาคการปกปิดบาปเพื่อนร่วมวัดการละเมิดศีลการล่วงละเมิดจิตใจญาติโยม พระสงฆ์บางรูปถึงกับตัวแข็งล้มลงร้องไห้ด้วยความสำนึกผิดพระหนุ่มพยายามตั้งสติสวดมนต์เสียงสั่นแต่แม่ย่านาคกลับเดินเข้ามาใกล้เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดเหนือธรรมชาติที่กำลังดึงจิตใจของเขาเข้าไปยังอดีต ท่านคิดว่าพระสงฆ์คือผู้บริสุทธิ์แต่ความจริงกลับเป็นบาปทั้งมวลแม่ย่านาคพูดขณะที่ร่างของเธอสั่นไหวเหมือนหมอกดำที่เคลื่อนไหวได้เองพระอาวุโสรูปหนึ่งถึงกับกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว พลังของแม่ย่านาครุนแรงขึ้นจนพื้นวิหารแต่เป็นรอยพระสงฆ์บางรูปลอยขึ้นเล็กน้อยจากแรงเหนือธรรมชาติพระหนุ่มเห็นภาพความผิดของตนเองชัดเจนขึ้นและรู้ว่าต้องเผชิญหน้า คืนนี้ท่านจะต้องเลือกยอมรับความจริงหรือสูญเสียทุกสิ่งแม่ย่านาคกล่าวเธอแผ่พลังจนฝุ่นสีดำและเศษทูปลอยไปทั่วทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดสูงสุด พระหนุ่มยกมือไหว้พร้อมกับร้องขอโทษจากใจจริงน้ำตาไหลลงบนใบหน้าแม่ย่านาคเงียบไปชั่วขณะราวกับกำลังอ่านจิตใจเขาทุกบาปและความสำนึกผิดถูกตรวจสอบด้วยสายตาของเธอ พระอาวุโสหลายรูปยังคงพยายามปกป้องความลวงแต่พลังของแม่ย่านาคทำให้พวกเขาสั่นสะท้านบางรูปถึงกับล้มลงกับพื้นและร้องไห้ด้วยความกลัวเธอไม่ทำร้ายใครแต่ความจริงที่เธอเปิดเผยนั้นช่างเจ็บปวดและรุนแรง ทันใดนั้นเสียงกระซิบของอดีตและเสียงหัวเราะเย็นเยียบดังก้องไปทั่ววิหารพระหนุ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่แทบขาดใจแต่ในความกลัวเขาเริ่มเข้าใจว่าความจริงต้องได้รับการยอมรับมิฉะนั้นความโกรธของแม่ย่านาคจะไม่มีวันสงบ แม่ย่านาคค่อยๆลอยสูงขึ้นเหนือวิหารร่างของเธอเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยพลังพระสงฆ์ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับบาปของตัวเองเป็นครั้งแรกความเงียบนี้หนักหน่วงราวกับเวลาหยุดเคลื่อนไหว คืนนี้ทุกความลับจะถูกชำระเสียงของเธอดังก้องก่อนที่เงาและพลังเหนือธรรมชาติจะเริ่มค่อยๆคลายลงเหลือเพียงความเงียบและการสำนึกผิดที่หนักอึ้งในจิตใจพระสงฆ์ทุกคน พระหนุ่มถอนหายใจลึกๆน้ำตายังคงไหลแต่เขารู้สึกถึงความสงบบางอย่างแม่ย่านาคไม่ได้ทำร้ายแต่เธอทำให้พวกเขาเห็นความจริงและครั้งนี้ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป และคืนค่ำคืนนี้จะเป็นคืนที่พระสงฆ์ทุกคนจะไม่มีวันลืมตลอดชีวิตความตึงเครียดจากอดีตและบาปถูกชำระด้วยพลังแห่งแม่ย่านาคอย่างเต็มรูปแบบ รุ่งสางเริ่มส่องแสงเหนือวัดเก่าหมอกจางๆคลี่ตัวออกจากลานพระสงฆ์หลายรูปนั่งนิ่งสติและใจพวกเขายังสั่นสะเทือนจากพลังของแม่ย่านาคเมื่อคืนที่ผ่านมา แม่ย่านาคปรากฏตัวครั้งสุดท้ายคราวนี้ร่างของเธอสว่างนวลเหมือนแสงจันทร์สายตาเต็มไปด้วยความเศร้าแต่ไม่โกรธอีกต่อไปเธอก้าวช้าๆรอบวิหารดูเหมือนกำลังสังเกตว่าทุกคนเข้าใจบทเรียนหรือยัง คืนนี้ความจริงได้รับการยอมรับความลวงถูกเปิดโปงและบาปที่สะสมมานานถูกสำนึกแล้วเสียงของเธอนุ่มนวลลงพระหนุ่มเห็นน้ำตาของแม่ย่านาคแต่คราวนี้เป็นน้ำตาของความสงสารและความเข้าใจ พระสงฆ์หลายรูปเงยหน้าขึ้นรู้สึกถึงความสำนึกผิดและความผ่อนคลายที่ลึกลงไปในจิตใจพวกเขารู้ว่าต้องเปลี่ยนตัวเองตั้งใจกลับไปปฏิบัติด้วยความจริงใจและไม่โกหกหรือหลอกลวงใครอีกต่อไป แม่ย่านาคค่อยๆลอยขึ้นสูงเหนือวิหารร่างของเธอค่อยๆจางหายไปในแสงแดดแรกของวันเสียงหัวเราะและกระซิบของเธอค่อยๆเงียบลงแต่ความรู้สึกของความจริงและความยุติธรรมยังคงอยู่ในใจพระสงฆ์ทุกคน พระหนุ่มนั่งลงสูดลมหายใจลึกๆเขารู้ว่าตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วบาปเก่าที่ถูกเปิดเผยและความสำนึกผิดทำให้พวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตใหม่ที่บริสุทธิ์และแท้จริง สายลมยามเช้าพัดผ่านวิหารแสงแดดแรกสะท้อนบนกระเบื้องเก่าสัญญาณของความสงบเริ่มกลับคืนสู่วัดแม่ย่านาคไม่ได้ทำร้ายแต่เธอเป็นเครื่องเตือนใจแห่งความยุติธรรมและความจริงที่ไม่มีใครสามารถหนีได้ พระสงฆ์หลายรูปยืนขึ้นสูดหายใจลึกและเริ่มสวดมนต์ด้วยความจริงใจครั้งแรกในชีวิตราวกับว่าเสียงสวดมนต์นี้สะท้อนถึงจิตใจบริสุทธิ์ที่เพิ่งฟื้นคืน และวัดเก่าก็กลับสู่ความสงบแต่ไม่มีใครลืมแม่ย่านาคร่างของเธออาจหายไปแต่ความจริงและความยุติธรรมที่เธอทิ้งไว้จะอยู่ในใจทุกพระสงฆ์ตลอดไป คืนและวันผ่านไปวัดนี้ยังคงเงียบสงบแต่ทุกครั้งที่มีความโกหกหรือบาปซ่อนอยู่เสียงกระซิบของแม่ย่านาคก็ยังคงดังก้องอยู่ในใจผู้ที่คิดจะหลอกลวงหรือปกปิดความจริง และนี่คือเรื่องราวของแม่ย่านาควิญญาณที่ท้าทายความศักดิ์สิทธิ์ของพระสงฆ์แต่ก็ทำให้เกิดความตระหนักรู้ในจิตใจมนุษย์ความจริงและความยุติธรรมยังคงดำรงอยู่แม้จะผ่านกาลเวลามานับร้อยปี เรื่องราวของแม่ย่านาคคืนนี้จบลงแล้วแต่ความจริงและความยุติธรรมที่เธอทิ้งไว้จะยังคงดังก้องอยู่ในใจของผู้ที่กล้าโกหกหรือปกปิดความลับ อย่าลืมบางครั้งความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ปกป้องผู้ที่ทำบาปแต่ผู้ที่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงเท่านั้นที่จะรอด หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสยองขวัญลึกลับในครั้งต่อไป